โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี จัดโครงการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาเสริมสร้างความรู้นอกห้องเรียนให้กับผู้เรียน กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 ได้จัดพิธีเบิกเนตรพระพุทธรูป พระพุทธชินราช ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว จัดกิจกรรมให้นักเรียนอำลาครูผู้ฝึกสอนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ที่หมดวาระการฝึกสอนในปีการศึกษา 2558
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด กับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี จัดโครงการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญา เสริมสร้างความรู้นอกห้องเรียนให้กับผู้เรียนค่ะ
โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี โดยนายชัยรัตน์ยศบันเทิง ผู้อำนวยการสถานศึกษาพร้อมด้วย คณะครูนำนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่ 3 ศึกษาความรู้นอกห้องเรียน ตามโครงการศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาเสริมสร้างความรู้นอกห้องเรียน ให้กับผู้เรียน โดยในครั้งนี้ได้เริ่มที่สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ที่เป็นต้นสังกัดของโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีให้นักเรียนได้รู้จักคณะผู้บริหาร การทำงานของเจ้าหน้าที่ ในสำนักงานเทศบาลในฝ่ายต่างๆ โดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ได้มอบหมายให้ นายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล ให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียน และว่าที่พันตรีไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล ผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงาน ให้การต้อนรับ และเป็นผู้ให้ข้อมูลแก่คณะครูและนักเรียน จากนั้นได้เดินทางไปยังวัดไทยสามัคคี หรือวัดพระเจ้าทันใจ ตำบลแม่กะสา อำเภอแม่สอด และบ่อน้ำพุร้อนบ้านแม่กะสา โดยนักเรียนจะได้เรียนรู้ในส่วนของภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยปราชญ์ชาวบ้านเป็นผู้ให้ความรู้ ข้อดีของการศึกษานอกสถานที่คือ ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรง โดยผ่านประสาทสัมผัสหลายด้าน และเชื่อมโยงประสบการณ์ตรง กับความรู้สึกที่ได้เรียนในห้องเรียน ซึ่งสอดคล้องกับความสนใจ และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ในระดับประถมศึกษา ซึ่งเป็นวัยที่อยากรู้อยากเห็น และสามารถนำไปถ่ายทอดให้กับผู้ปกครองได้ทราบ ในส่วนของกิจกรรมที่ได้ทำมา และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
เทศบาลนครแม่สอดทำการปรับปรุงสนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ
เทศบาลนครแม่สอดทำการปรับปรุงสนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยดร.เทิดเกียรติจินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้นายชาตรีสุขารม ปลัดเทศบาลนครแม่สอด และส่วนงานที่เกี่ยวข้อง นำเจ้าหน้าที่กองช่าง และงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครแม่สอด เร่งดำเนินการซ่อมแซมและปรับปรุง ภูมิทัศน์ ภายในสนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ปรับพื้นที่ผิวสนามและลู่วิ่ง โดยรอบสนาม การทำความสะอาดอัฒจันทร์ ที่นั่ง ทาสีใหม่ให้น่าชม เสริมตะแกรง โดยรอบสนาม ปรับปรุงห้องสุขาภายในสนาม เพื่อใช้เป็นสนามแข่งขันกีฬาสำหรับประชาชนในพื้นที่แม่สอดและใกล้เคียง โดยคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด มุ่งหวังให้สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เทศบาลนครแม่สอด เป็นพื้นที่ของประชาชน ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านสุขภาพ และเป็นพื้นที่ส่วนกลาง ในการจัดการแข่งขันกีฬาของประชาชน ในพื้นที่ 5 อำเภอชายแดน รวมถึงเพื่อนบ้านจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาอีกด้วย
โรงพยาบาลแม่สอด อบรมอาสาสมัครผู้ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชนค่ะ
ที่ห้องประชุมเพชรชมพูชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบ พระชนมพรรษาโรงพยาบาลแม่สอด นายแพทย์ธวัชชัยเศรษฐสุพนา รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ โรงพยาบาลแม่สอด เป็นประธานเปิดการอบรมดูแลผู้สูงอายุ โครงการพัฒนาระบบการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ในชุมชนอำเภอแม่สอด เพื่อให้อาสาสมัครผู้ดูแลผู้สูงอายุ มีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถให้บริการ หรือคำแนะนำเบื้องต้น ในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุติดเตียง ในชุมชนได้อย่างมีคุณภาพ ตลอดจน การประสานงานกับสถานพยาบาลในพื้นที่ เพื่อให้การดูแลผู้สูงอายุอย่างเป็นระบบ โดยการอบรมในครั้งนี้ มีอาสาสมัครสาธารณสุข และประชาชนในแต่ละหมู่บ้านและชุมชน เข้าร่วมอบรมจำนวน 60 คน นางสาวพนิดากาวินำรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาล โรงพยาบาลแม่สอดกล่าวว่า ประเทศไทยได้ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุมาตั้งแต่ปี 2548 ในปัจจุบันมีประชากรผู้สูงอายุถึงร้อยละ 14.57 ของประชากรทั้งประเทศ และมีอายุยืนยาวขึ้น ผู้ชายมีอายุเฉลี่ย 71.3 ปี ผู้หญิงมีอายุเฉลี่ย 78.2 ปี จากแนวโน้มของกลุ่มผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นนี้นำมาซึ่งภาวะเสี่ยงและปัญหาด้านสุขภาพ โดยเฉพาะการเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรัง เนื่องจากวัยสูงอายุมีธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงในทางที่เสื่อมลง ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจและสังคม ภาวะโรคเรื้อรังเหล่านี้ เป็นเหตุให้ผู้สูงอายุสูญเสียสุขภาวะ และนำไปสู่การเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงในที่สุด ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ด้วยเหตุดังกล่าวผู้สูงอายุจะต้องได้รับการดูแลคัดกรองสุขภาพเบื้องต้น จากบุคลากรสาธารณสุข และการดูแลอย่างต่อเนื่อง โดยอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุ เพื่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดี ของผู้สูงอายุโรงพยาบาลแม่สอด จึงได้จัดโครงการอบรมผู้ดูแล ผู้สูงอายุหลักสูตร 70 ชั่วโมง โดยได้รับงบประมาณจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตาก คณะวิทยากรจากศูนย์อนามัยที่ 9 พิษณุโลก และทีมสหสาขาวิชาชีพ โรงพยาบาลแม่สอด นายแพทย์ธวัชชัยเศรษฐสุพนา รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลแม่สอดกล่าวว่า การเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมของประเทศไทย ที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ส่งผลต่อปัญหาด้านสุขภาพของผู้สูงอายุ ซึ่งต้องเตรียมความพร้อม เพื่อรับรองปัญหาต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาในอนาคต การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุนั้น มีการให้บริการในรูปแบบที่หลากหลาย ทั้งด้านการส่งเสริมสุขภาพ การรักษาพยาบาล การฟื้นฟูสมรรถภาพ และการป้องกันโรค การพัฒนาศักยภาพของผู้ให้บริการผู้สูงอายุในสถานพยาบาลเพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ จะต้องมีการพัฒนาในส่วนของชุมชน เข้ามามีส่วนร่วม ในการให้การดูแลผู้สูงอายุในรูปแบบอาสาสมัคร การอบรมวันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะช่วยกันดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ ในชุมชนให้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง อันจะนำไปสู่ระบบการดูแลผู้สูงอายุระยะยาว อย่างมีคุณภาพต่อไป
สำนักงานเกษตรอำเภอแม่สอดจัดโครงการอบรม เพื่อเพิ่มผลิตภาพ การผลิตของเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้ง ปี 2558 ถึงปี 2559 และจากปัญหาราคาสินค้าเกษตรกร รุ่นที่ 1 ครั้งที่ 2 ค่ะ
ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เขตเทศบาลนครแม่สอด ร้อยเอกพิชัยกฤชวาสุวรรณ ผู้บังคับกองร้อยเครื่องยิงหนัก หัวหน้าประชาสัมพันธ์มวลชน เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจ กรมฐานราบที่ 4 เป็นวิทยากรทำความเข้าใจกับเกษตรกร พร้อมให้ข้อมูลการรณรงค์ 60 วันอันตราย ห้ามเผาเด็ดขาด แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมรับการอบรม ทั้ง 3 ตำบลได้แก่ เกษตรกรตำบลแม่สอด เกษตรกรตำบลท่าสายลวด เกษตรกรตำบลพระธาตุผาแดง ที่สำนักงานเกษตรอำเภอแม่สอดจัดขึ้น โดยมีนางถนอมศรีแสนหาร เกษตรกรในพื้นที่อำเภอแม่สอด ต้อนรับคณะผู้เข้าร่วมรับการอบรม ซึ่งโครงการนี้มีหลักการสำคัญคือ แนวทางที่ให้ความรู้แก่เกษตรกร โดยการถ่ายทอดความรู้ต่างๆ รวมทั้งเทคโนโลยีที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ ให้เกษตรกรได้รับความรู้เพิ่มเติม เพื่อสามารถนำไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพ และประกอบอาชีพเสริมในช่วงเวลาที่ประสบปัญหาภัยแล้ง เป้าหมายของโครงการได้แก่ เกษตรกรในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง ปี 2558 ถึงปี 2559 และเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาสินค้าเกษตร ให้ได้รับการอบรม เพื่อเพิ่มผลผลิตภาพการผลิต มีเป้าหมายให้เกษตรกรได้รับการฝึกอบรมจำนวน 3 ครั้ง ครั้งละ 5 วันติดต่อกัน รวมทั้งหมด 15 วัน ในวันนี้เป็นการอบรมของรุ่นที่ 1 ครั้งที่ 2 โดยเกษตรกรจำนวน 50 ราย เข้ารับการฝึกอบรม โดยมีวิทยากรในการบรรยายความรู้ต่างๆ จากกรมวิชาการเกษตร ในวิชาการเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตพืช ระบบสวนครัวหยดน้ำ และกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เรื่อง บัญชีแก้จน บัญชีชี้ทางรวย กระทรวงสาธารณสุข เรื่อง สุขภาพดีมีสุข
กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 ได้จัดพิธีเบิกเนตรพระพุทธรูป พระพุทธชินราชค่ะ
กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 ได้จัดพิธีเบิกเนตรพระพุทธรูป พระพุทธชินราช ที่ทำการกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด พิธีเบิกเนตรพระพุทธรูป พระพุทธชินราช เพื่อแสดงความเคารพ และเป็นสิริมงคลของบุคลากร ของทางกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 346 โดยมีนายสมโชคมีมะแม ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่สอด เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และได้นิมนต์พระราชวิทยาคม กิติปาโล ครูบาสาย เจ้าคณะจังหวัดตาก เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทำพิธีเบิกเนตรในครั้งนี้ โดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร และนายธีรยุทธฉันติกุล รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เข้าร่วมพร้อมหัวหน้าส่วนงาน หน่วยราชการภาครัฐและเอกชน พุทธศาสนิกชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้กว่า 200 คน การเบิกเนตรพระพุทธรูปมีพื้นฐานจากคติความเชื่อที่ต้องการแสดงความเคารพต่อพระพุทธรูปที่จัดสร้างเสร็จแล้วว่าเป็นพระพุทธรูปที่สมบูรณ์ ควรแก่การสักการะบูชา ห้ามกระทำใดๆที่ไม่สมควรต่อพระพุทธรูปนั้นอีก ในกระบวนการก่อสร้างพระพุทธรูปนั้น อาจจำเป็นต้องมีการกระทำที่ไม่สมควรแก่พระพุทธรูป เช่น การปีนป่ายบนตัวพระพุทธรูป การตะแคงองค์พระ การขัดถู การตกแต่งส่วนที่เป็นพระเกศ พระพักตร์ เพื่อให้ได้พระพุทธรูปที่สวยงาม ซึ่งผู้สร้างอาจมีความรู้สึกผิด รู้สึกไม่สมควรด้วยเหตุดังกล่าว จึงมีประเพณีการเบิกเนตรขึ้น โดยอนุมานว่า ขณะยังไม่เบิกเนตรก็คือรูปปั้นธรรมดาที่จะตกแต่งได้ ไม่ถือว่าเป็นการไม่บังควร แต่พอทำสำเร็จแล้ว ผ่านการเบิกเนตรก็เสมือนหนึ่งพระพุทธองค์ที่สมบูรณ์ ไม่บังควรทำสิ่งที่ไม่สมควร แก่พระพุทธรูปอีกต่อไป นอกจากสักการะบูชาเท่านั้น
และบรรจุพระบรมมหาเวสต่างๆลงในโบสถ์พระพุทธชินราช ด้วยพระราชวิทยาคมสิริปาโลราชกุมาร พระเนตรของพระเนตร พระประกอบพิธีเบิกพระเนตร เจ้าหน้าที่ตีกลองจำนวน9คณะ ในประกอบพิธีเบิกพระเนตรพระพุทธชินราชของหลวงพระพุทธเอกในครั้งนี้ จะรับเป็นการจากท่านศิลปากรเพื่อให้เป็นที่สักการะบูชาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอวตาโนเอวังตวังวิจโยวิจยสุชยมังคะเลอปาราจิตาปัลลังเกสิเสนาวิโภคะเล อาวุธานังอาปปะโตปะโมทานิสุนักตังสุมังคลังสุปปะตังสุทิตังสุขาโนโสโมโตตาสุจิตาพระมาจาริโตปะตะขินังกายกัมมังวัจจากัมมังปะทะขินังปะตะขินังมโนกัมมังปณิติเตปะตะขินังปะตะขินานิกัตตนาราปังกเตปะตะขิเน ทิเนยโตโพธิยามุเลสักกายนาทิวัฏโนเอวัตวังวิจโยวิจยสุจยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสิเสปตาวิโภคะเลอภิเสเกตปะพุทธนังอปปะโต สุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหทินังสุกันโนสุโมตจะสุยิตังพระมาจาริสุปะทักขินากายกัมมะขินานิกัตตวนาราปันตเตปะทักขิเนยยันโตโพธิยามุเลสัตยานันทิวัฏโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยสุจยมังคะเลปาราจิกปัลลังเกสิเสปะทาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอัปปะโต สุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุติตังสุกาโนสุโมโตจัสุเยตังพระมาจาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปฏิติเตปะทักขินาปะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว จัดกิจกรรมให้นักเรียนอำลาครูผู้ฝึกสอนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรที่หมดวาระการฝึกสอนในปีการศึกษา 2558 ค่ะ
ที่บริเวณลานเคารพธงชาติ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว โดยนายพิรมทองคุ้ม ผู้อำนวยการกองการศึกษา เทศบาลนครแม่สอด รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว และนางสุรีพรขำสิริ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานศึกษา ระดับปฐมวัย นำคณะครูและนักเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว จัดกิจกรรมให้นักเรียนอำลาครูผู้ฝึกสอน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ที่หมดวาระการฝึกสอนในปีการศึกษา 2558 โดยใน1ปีการศึกษาที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ได้ส่งนักศึกษาเอกประถมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร เพื่อมาฝึกสอนภายในโรงเรียนที่สังกัดเทศบาลนครแม่สอด และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว ก็ได้มีนักศึกษามาฝึกสอนจำนวน 9 คน ในตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา คณะครูพี่เลี้ยงก็คอยให้ความรู้และประสบการณ์ด้านการเรียนการสอน และประสบการณ์ด้านอื่นๆอีกมากมาย ได้สร้างความผูกพัน ความรัก ระหว่างคณะครูและนักเรียน ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วเป็นอย่างมาก วันนี้จึงได้จัดกิจกรรมที่คณะครูและนักเรียน ในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 มอบดอกไม้และของที่ระลึกให้กับครูผู้ฝึกสอนทุกคน บรรยากาศเต็มไปด้วยความรัก ความห่วงใย และน้ำตาแห่งความยินดี ของทั้งนักเรียนและครูทุกๆคน
ครูโรงเรียนเทศบาลดอนแก้วนะครับ ที่ได้ให้โอกาสพวกเราได้มาฝึกประสบการณ์วิชาชีพในครั้งนี้ครับ ครับ จากที่ได้มาอยู่โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วแห่งนี้นะครับ ตลอด1 ปีการศึกษานี้นะครับ พวกเราก็ได้ ความรู้ประสบการณ์ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่เคยได้เรียนมาหรือว่าที่ยังไม่เคยได้เรียนมาก็มาเจอที่กับโรงเรียนแห่งนี้นะครับทำให้เราได้รู้จักการทำงานเป็นทีม ความสามัคคีในหมู่คณะ คือจะทำงานยังไงให้งานนั้นสำเร็จนะครับคือเราได้ตรงนี้มามาก แล้วก็ได้ทั้งความอบอุ่นจากคณะครู ไม่ว่าจะเป็นคณะครูในช่วงชั้นอนุบาลหรือว่าช่วงชั้นอื่นๆนะครับ คือคณะครูเขาก็ต้อนรับอย่างดี มีผู้บริหารที่ดีนะครับ แล้วก็พวกเราจะนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้จากโรงเรียนแห่งนี้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในอนาคตนะครับ ในการได้เป็นครูจริงๆครับ แล้วก็พวกเราก็จะนำประสบการณ์ทุกคำสอนจากคุณครูพี่เลี้ยงหรือจากคณะครูท่านอื่นเนี่ยนำไปใช้ในการประกอบวิชาชีพครูต่อไปครับ และพวกเราก็จะเป็นครูอนุบาลที่ดีในอนาคตต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราถือว่าเป็นวันที่เราทำให้นักศึกษาของราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ เอกปฐมวัยมาฝึกสอนฝึกประสบการณ์กับโรงเรียนเทศบาลบ้านดอนแก้วในระดับปฐมวัยเป็นระยะเวลา1 ปีนะคะสิ่งที่นักศึกษาได้รับจากเราคือประสบการณ์ทั้งทางอ้อมและทางตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิจกรรมการเรียนการสอน แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่ครูทำในระดับชั้นนะคะ ไม่ว่าจะงานในสถานที่หรือนอกสถานที่ เราก็พากลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้ไปเรียนรู้ประสบการณ์จริงร่วมกับเราด้วยนะคะ นักศึกษากลุ่มนี้ทำความครูติ๋มมีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจนะคะ ในตัวนักศึกษากลุ่มนี้นะคะเขาเป็นเด็กมีความขยัน และก็มุ่งมั่นค่ะนะคะประสบการณ์ที่เขาได้จากโรงเรียนเทศบาลวัดแก้วโดยเฉพาะปฐมวัย จากคุณครูของเราทั้ง 11 คนนะคะ ในระดับปฐมวัย คุณครูให้ทั้งหมดกับนักศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านความรู้ด้านกิจกรรมและความผูกพันที่มีต่อกันนะคะ ก็ครูติ๋วขอขอบคุณนะคะ อธิการบดีของราชภัฏกำแพงเพชรนะคะครูบาอาจารย์ที่ได้สอนนักศึกษากลุ่มประสบการณ์กลุ่มนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านนายกดรเกียรติชินสรนันท์ผู้อำนวยการกองการศึกษาผอ.พิรมทองคุ้ม แล้วก็รองผู้อำนวยการสาขาที่ดูแลโรงเรียนเทศบาลบ้านแก้วแห่งนี้นายปรีชาฝ่ายคำตานายสุเทพดำฟัน แล้วก็นางสาวปริจารัตน์เพชรคำแหงกลุ่มบริหารที่นี่ค่ะ ที่ช่วยดูแลพวกเรา แล้วก็ดูแลน้องๆนักศึกษากลุ่มปฐมวัยกลุ่มนี้ค่ะ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดและ www.maesotnews.com ดิฉัน นางสาวรภาพลุตันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ